สวัสดีครับ นะ พบกันอีกแล้วนะครับกับ DT ที่ 6 เรื่องเพชรตาแมว <laughs> นะฮะ ก็เมื่อคืนนะครับได้รับการติดต่อจากน้องมาแล้วก็น้องเขาก็ทำตามกติกาที่ผมวางไว้นะครับนะฮะ เราก็เลยได้มาทำช่องนี้นะครับน้องเขาก็ศึกษาเรื่องเพชรตาแมวจากหลายๆช่องหลายๆที่แล้วก็ได้ถูกใจช่องเราในการนำเสนอนะครับและน้องเขาก็บอกว่าพี่ช่วยดูให้หน่อยมันคืออะไรนะครับแล้วเขาก็ว่าคือไม่ใช่ดูหรอกเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรนะครับเม็ดนี้นะเขาได้มาขึ้นภาพมาเลยนะครับ เม็ดนี้นะครับเขาได้มาจากคุณพ่อเขานะครับเพราะเขาจะเดินทางมาทำงานนะครับคุณพ่อก็อยากจะให้ รู้นะ อะไรนะ พุทธคุณนะครับของเกี่ยวกับเพชรตาแมวนะครับคือการทำอะไรแล้วได้สารพัดนึกสมใจนึกนะครับนะฮะทำงานก็ได้งานนะครับได้รับการเมตตาทำอะไรได้ง่ายได้คล่องนะครับนะฮะทีนี้ก็ น้องเขาก็ได้มาเจอช่องนี้ก็เลย ติดต่อมานะครับพี่ช่วยทำคลิปให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ผมก็ เขาบอกว่าถ้า มีผู้ติดต่อมาสนใจนะครับก็เขาบอกว่าปล่อยนะครับปล่อยนะครับทีนี้ ประวัติเม็ดนี้ก็คือเพราะคุณพ่อของได้มาน้องของเขานี่ก็คือน้องเนี่ยเขาอยู่ที่ เป็นคนมอญนะครับนะเป็นคนมอญอยู่ชาวพม่านะครับนะฮะ ชื่อ เมียนออฟ <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกถูกนะครับเมียนออฟนะ ได้เม็ดนี้จะเป็นเม็ดขุ่นนะครับเคยเห็นแมวตาที่เป็น แมวตาเพชรที่เป็นสีขุ่นนะครับเหมือนเป็นตาต้อนะครับผมก็เคยบอกว่าเพชรตาแมวมีหลายลักษณะนะครับไม่ใช่ว่าลักษณะเดียวนะครับความหลากหลายมีหลากหลายนะครับแต่ก็คือ จะมีทรง นูนนะครับนูนบนนะครับแล้วเว้าล่างแล้วก็บางเม็ดก็นูนล่างนิดหน่อยนะครับหรือจะมองแบบเหมือนเป็นดวงตาเลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะขุ่นแต่ก็ความใสก็จะอยู่ข้างในนะครับคือความขุ่นตัวนี้ก็จะมันเป็นเหมือนม่านตานะครับเป็นเหมือนม่านตาเราก็จะ มองด้านหลังนี้จะมองเห็นว่าเป็นความใสเลยครับคือไม่ใช่หินนะครับไม่ใช่หิน แหมก็ไม่คิดว่า ต่างชาติต่างบ้านนี่เขาจะมีความรู้เรื่องเพชรตาแมวเหมือนกันนะครับนะฮะ แต่อันนี้น่าจะเป็นของเก่านะครับหลายปีมาแล้วนะครับเขาว่าปี100 ปีจะมีเม็ดหนึ่งนะฮะทีนี้ไม่ได้100 ปีมีเม็ดหนึ่งแล้วครับคือเทวดาเนี่ยก็ไม่ใช่มีแค่องค์เดียวนะ การมา ชดใช้กรรมในวาระชาติสุดท้ายนะครับ ที่จะเกิดมาเสวยชาติสุดท้ายในการพ้นจากการ การเป็นสัตว์นะครับการเป็นสัตว์คือเกิดมาก็มนุษย์ก็เหมือนกันครับก็เกิดเขาเรียกว่าสัตว์โลกเหมือนกันแต่ทีนี้ เป็นการที่จะเกิดมาจากวนเวียนจากการเป็นสัตว์สี่เท้าสัตว์เลื้อยคลานก็จะหมดวาระนั้นไปนะครับหมดวาระนั้นไปก็มีเจ้าของเขาก็จะให้เจ้าของหรือว่าไม่เกิดมาไม่มีเจ้าของก็ตายเองตามแบบธรรมชาตินะครับถ้าตายเองแบบธรรมชาติก็จะ อยู่ตามพื้นผิวดินนะครับแต่ถ้าตายเองโดยที่มีเจ้าของเจ้าของก็จะฝังดินไว้นะครับโอกาสที่จะขุดจะเจอเนี่ยง่ายนะครับแล้วโอกาสที่จะเจอตามพื้นดินก็มีสูงนะครับ เพราะว่าพวกเพชรตาแมวเนี่ยเขาจะอยู่ตามรอบบ้านเนี่ยแหละครับนะรอบบ้านเราตามพื้นป่าตามพื้นดินนะครับนะ จะอยู่แถวรอบๆเราเนี่ยแหละครับนะเม็ดนี้ก็เม็ดสวยเลยนะครับ ผมเห็นแล้วสวยแล้วน้องเขาก็ใส่เป็นสร้อยไว้สร้อยนะแหมถ้าใจดีก็ใส่เป็นทองนะ <laughs> นะ คือน้องเขาเล่าว่ายายเขาป่วยเขาอยากจะเอาไปรักษายายของเขานะครับนะฮะ ส่วนที่สมาชิกทุกท่านนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อผ่านเข้ามาได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะติดต่อน้องเขาให้อีกทีหนึ่งนะครับนะว่า นัดเจอ ที่ไหนอะไรเงี้ยก็ไปสื่อกลางให้นะครับ แล้วก็เป็นบุญตาอีกแล้วนะ <laughs> ได้เจอในสิ่งที่มหัศจรรย์เรื่อยๆนะครับต่อไปผมก็ไม่รู้ว่า จะได้ทำคลิปอะไรต่อไปนะแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่เรื่องเพชรตาแมวแล้วก็เพชรนะครับเรื่องเพชรอยู่นะครับนะ ก็หลายท่านที่ไปส่งไปเซอร์แล้วนะครับอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จนะครับอาจจะเซอร์ไปแล้วเป็นคริสตัลก็ไม่เป็นไรเนาะคริสตัลก็เป็นของมีดีมีราคาอย่างหนึ่งนะครับสามารถ เราก็ไม่ต้องไปซื้อเราก็ไปเจียได้เจียทำเป็นอัญมณีของเราได้นะครับนะเขามีที่มาที่ไปนะครับ อันไหนที่ดูแล้วมันไม่ขาดก็เอาไปเซอร์แต่ทุกอย่างนะครับมันก็ต้องไปเซอร์หมดนะครับถ้าไม่เซอร์คือ พูดง่ายๆ การยอมรับไม่มีนะครับนะ การดูตาเปล่าของผมนะอาจจะเป็นเบื้องต้น 50-50 นะครับนะ ส่วนราคาเนี่ย ก็ว่ากันอีกทีทีหลังนะครับนะก็ต้องเซอร์ก่อนเพื่อความมั่นใจนะครับ ถ้าเราไม่ไปเซอร์นะครับราคาเซอร์นะครับตอนนี้ก็จะอยู่ ทางรัฐบาลก็จะตอนนี้อยู่ที่300 บาทหรือ400 บาทนะครับ400 บาทประมาณนี้หรือว่าอาจจะต่ำกว่านี้นะครับนะ ก็จะอยู่ที่ ส่วนเบอร์โทรนะครับก็ยังผมยังไม่ได้มานะครับที่ตามประสบการณ์คือน้องเขายังไม่ ให้เบอร์โทรผมมานะครับว่าจะไป cer ที่ไหนนะครับไป cer ติดต่อกับไปกับศูนย์ข้าราชการที่ไหนนะครับ ผมก็จะพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ให้ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับนะ คลิปนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่15นาทีนะครับ ส่วนรายละเอียด เม็ดนี้นะครับเม็ดนี้ผมดูแล้ว สวยนะครับ มีดูแล้วมีอำนาจ เลยนะมีอำนาจพอทำปุ๊บพอคิดจะทำให้น้องปุ๊บเงินเด้งเข้ามาเลยปัง <laughs> นะฮะ ทำเม็ดนะเม็ดภาคใต้นะครับ ก็มีผู้ติดต่อเรื่องเพชรมาให้ดูโอ้โหเม็ดสวยเลยครับจากจันทบุรีนะครับ ก็ ทำเรื่องเพชรตาแมวนี่รู้สึกว่า การเงินคล่องขึ้นนะครับการเงินคล่องขึ้นเลยแล้วก็ อย่างที่ผมได้ด้วยตัวเองครับก็ไม่ขาดมือมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะก็ดีใจแล้วโอ้โหถ้าเจ้าของนะถ้าใครทำธุรกิจทำธุรกิจไม่อยากให้ขาดสะดุดหรือไม่ให้ตกนะครับผมว่าน่าควรเก็บไว้นะครับนะขนาดผม แค่ทำผ่านอย่างเงี้ยผม ยังได้ผลอานิสงส์มาเลยนะครับนะฮะ ทีนี้เราก็อย่าไปหลอกกันนะครับอย่าไปหลอกกันอย่าไปโกงกันนะครับถ้าเราโกงกันนะครับมาผลที่ตามมาก็คือ ผิดกฎหมายคนที่ตามมาก็ติดคุกถูกฟ้องร้องนะครับ เราก็เอาของจริงๆของจริงๆได้มาจริงๆจากธรรมชาติเจอจากธรรมชาติเจอแล้วก็ถ่ายรูปไว้เจอจากนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วมีประวัตินะครับถ้ายิ่งมีประวัติจากการเลี้ยงได้ยิ่งดีนะครับมันจะไปได้ง่ายไปได้สวยเลยนะครับแล้วก็มาการตรวจพิสูจน์ซากเนี่ยมันจะง่ายมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเซอร์เยอะการไปเซอร์ไม่ต้องไปตรวจมันจะล่นระยะไปเลยนะครับแล้วผมก็เชื่อใจว่าทุกท่านที่เอามาให้ผมดูนะครับไม่ใช่หินแน่อย่างแน่นอนนะครับเป็น ของที่ได้มาจากธรรมชาตินะครับเป็นที่ได้มาอย่างถูกต้องนะครับไม่ได้เป็นของลักของขโมยนะครับของที่ให้มาสืบทอดกันมานะครับทีนี้ก็อยู่ที่ว่า สถานะแต่ละฐานะจะเป็นคนยากจนคนลำบากนะครับ ก็จะสะสมพวกของพวกนี้มาพอถึงเวลาของเขาที่เขาจะต้องเปลี่ยนเจ้านายเปลี่ยนเจ้าของจะไปอยู่กับคนอื่นกับสมบัติเขาเรียกว่าสมบัติผัดกันชมนะครับคือมีเวลามีวาสนาได้ครอบครองได้เท่านี้ก็ต้องปล่อยไปครับยื้อไว้ก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับยื้อสุดท้ายก็เราก็ตายจากไปอยู่ดีนะครับเราก็คือ ส่งทอดต่อทอดทอดทอดไปเรื่อยๆนะครับ และทุกเม็ดทุกอย่างก็จะมีประวัติไว้นะครับถ้าผ่านจากผมไปเนี่ยผมก็จะบันทึกไว้เม็ดนี้เหมือนใบเซอร์การันตีออกจากช่องของผมไปนะครับคือจะทำแบบนั้นให้ทำประวัติให้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีการ มาติดต่อเรื่องการ สนใจแต่ละเม็ดเท่าไหร่ก็คือสนใจที่จะมาอวดโชว์กันมากกว่านะครับนะ ใครถูกใจเม็ดไหนชอบเม็ดไหนนะครับก็ติดต่อมาได้ครับแล้วผมก็จะบอกว่า ติดต่อกับเจ้าของเองว่า ชอบไหมขายไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะตั้งกลุ่มของกลุ่ม เพชรตาแมวไว้ให้นะครับนะฮะสำหรับสมาชิกที่มีเพชรตาแมวนะเป็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับนะผู้ที่มีเพชรนะครับ มีเพชรเพื่ออะไรครับเพื่อผมจะได้ตามหาเจ้าของได้ง่ายๆ <laughs> นะครับเพราะว่าบางทีผู้ที่มาติดต่อผมเนี่ยนะ ผมก็จำไม่ได้นะทีนี้เราต้องเข้ากลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์ส่วนตัวเรื่องเพชรตาแมวนะครับ ผมจะพิมพ์ แอดไว้ส่วนตัวอันนี้ผมจะไม่ขึ้น ในช่องนะครับแต่ถ้าทุกครั้งผมจะขึ้น ในใต้คลิปนะครับจะเป็นคลิปที่ติดต่อส่วนตัวเป็นไลน์เฟซนะครับเป็นเฟซนะครับ ถ้ายังไงก็ทำตามขั้นตอนกฎกติกานะครับนะ คือ ผมก็ ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายนะครับไม่ได้เรียกร้องก็ เป็นที่ หลายๆท่านสัมผัสนะครับแล้วก็ การสร้างโอกาสให้ตัวเองคือเราต้องลงทุนครับทุกอย่างต้องลงทุนผมเองก็ต้องลงทุนเหมือนกันนะครับลงทุนลงแรงนะครับ เพื่อให้ได้มาในซึ่งโอกาสนะครับบางครั้งโอกาสบางครั้งบางครั้งและบางเวลานะครับเราก็ต้องซื้อโอกาสให้กับตนเองนะครับการเลือกชัยภูมิเราก็ต้องเลือกให้ดีนะครับ อย่างที่ว่าเรามานั่งที่ประชุมนะครับเราอยากจะได้ความรู้เยอะๆเราก็ต้องนั่งแถวหน้านะครับแต่ถ้าไม่อยากได้ความรู้ เราก็ไล่ไปจะอยู่ข้างหลังอยู่เขาก็ไม่สนใจคนที่อยู่ด้านหน้าจะมักจะได้โอกาสแรกเสมอนะครับ อย่างสมมุติว่ายังมีการนัดตลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ให้ต่อแถวนับถ้าเรามาอยู่ข้างหน้าเราก็จะได้โอกาส ได้ก่อนนะครับถ้าเรามาต่อคิวช้า โอกาสที่จะหมดไปนะครับโอกาสที่จะไม่ถึงเรานะครับมันก็มีสิทธิ์นะครับโอกาสถ้าเกิดเขาเตรียมของมาแค่นี้แต่คนมาเตรียมของมาร้อยชิ้นแต่มีล้านคนเขาก็อาจจะจับฉลากนะครับแต่ถ้า แต่คนที่จับฉลากแต่ส่วนมากจะได้หน้าๆก่อนนะครับคนนั้นน่าจะได้ก่อนเสมอนะครับคือโอกาส นะครับความกล้าก็คือโอกาสอย่างหนึ่งนะครับความกล้านี่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จนะครับถ้าเรากล้าที่จะไปนะครับ เรามั่นใจนะครับมันก็เป็นโอกาสแล้วก็มีคำตอบรออยู่ข้างหน้านะครับ รอที่จะพิสูจน์นะครับ แต่ถ้าเรากล้าแล้วพิสูจน์แล้ว ไม่ประสบผลสำเร็จหรือได้คำตอบที่ไม่ ที่เราได้คำตอบว่าสิ่งนี้คืออะไรนะครับเราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับยอมรับความจริงแล้วก็พยายามหามาใหม่ หามาให้ได้จนได้นะครับถ้าเราไปยอมแพ้ถอดใจ ผมบอกได้เลยว่า มันเท่ากับว่าเราเหมือนเราอยู่ที่ศูนย์ตลอดที่ศูนย์สิ้นศูนย์สลายคือมันไม่ได้ไปต่อมันไม่ได้พัฒนานะครับแต่ถ้าเรา ไขว่คว้าไปเรื่อยๆพยายามหาเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆเราก็จะได้ของจริงมา อย่างที่สุดนะครับอย่างหาเพชรเราก็จะพยายามหาเพชรคือถ้าหาเพชรไม่ได้เราก็ไปลองหาอย่างอื่นดูนะครับ นะ ลองหาทุกอย่างมีค่าหมดนะครับเผลอๆเราอาจจะไปเจอสิ่งที่ดีกว่าที่เราตามหาเพชรอีกนะครับนะเหมือนกัน เราคอยคว้าอะไรสักอย่างเพียรพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ คุกคีเรื่องเพชรเราก็จะได้เจอเพชรนะครับคุกคีเรื่องการทำอาหารเราก็จะได้สูตรอาหารนะครับ การที่เราคุกคีสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับเราก็จะได้รู้ในสิ่งนั้น จะรู้มากรู้น้อยก็อยู่ที่เซนส์เรา ถ้าเรามีเซนส์ประกอบด้วยโอกาสในการเดาโอกาสในการคาดวิเคราะห์นะครับมีทฤษฎีด้วยมีวิทยาศาสตร์อยู่ในตัวด้วยโอกาสที่ จะ เขาเรียกว่าคำนวณระยะทางนะครับ จะไม่ค่อยพลาดเป้าเท่าไหร่นะครับนะจะอยู่ที่90 90 90 อยู่ตลอดเวลานะไม่ห่างแต่ถ้าทฤษฎีด้วยมีเซนส์ด้วยโอกาสที่จะ ฟันธงถูกเนี่ยเกือบ 100% เลยนะครับเกือบ 100% นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราก็ต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะครับนะ ก็ยินดีด้วยกับผู้ที่ประสบผลสำเร็จนะครับกับที่ดูช่องนี้แล้วก็ก้าวไปประสบผลสำเร็จแล้วก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จก็อีกนะครับแต่การก้าวไปนะครับผมเชื่อได้เลยทุกคนจะได้มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์นะครับ อย่างน้อยติดไม้ติดมือก็คือความรู้มีประสบการณ์มีช่องทางมีการบอกต่อนะครับแล้วสิ่งที่คุณได้มาในการบอกต่อในการที่คุณก้าวไป คุณก็จะสามารถเรียกนะเรียกเขาเรียกว่าเป็นเอกชนเรียกเก็บค่าเหนื่อยค่าติดต่อค่าปากกาค่าเดินทางของเราคุณจะรู้ว่าขั้นตอนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับว่าจะควรจะเตรียมเงินเท่าไหร่ควรจะ เตรียมทรัพย์ไว้เท่าไหร่ในการเดินทางในการจ่ายไปจุดนี้จุดนี้คือบอกทาง ขนาดแผนที่ยังมีการขายนะครับนะผมจะบอกให้บางทีครับแผนที่ดีๆนะครับขายกัน
这一次，我真的睡着了。
แพงนะ อย่างเป็นเบอร์ชัวร์ต่ำๆก็50 บาทแต่ก่อน50 บาท อย่างจะไปสถานที่นู้นสถานที่ที่นี้นะครับแผนที่ยังมีราคานะครับเราคิดว่าการบอกทางเนี่ยมีราคาไหมนะครับนะ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะได้ผลประโยชน์หรือไม่ได้ผลประโยชน์บ้างก็ได้ความรู้บ้างไม่ได้ความรู้บ้างก็พอสมเหตุสมผลนะครับนะก็ได้ชื่นชมเม็ดนี้บารมีเม็ดนี้ไปแล้ว หวังว่า จะเป็นบุญตาแล้วก็ได้อธิษฐานว่า ให้ประสบผลสำเร็จนะครับถึงไม่ได้ซื้อถึงไม่ได้ครอบครองก็ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันได้นะครับ นะแล้ว เราก็อย่าไปตระหนี่ว่าดูแล้วไม่อยากแชร์ไม่อยากอะไรจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราละทิ้งความตระหนี่ออกไปได้ช่วยแชร์ช่วยอะไรผมคิดว่าสิ่งดีๆนะครับของอานิสงส์แมวตาเพชรเนี่ยจะตามมาส่งให้เลยพูดแล้วขนลุกนะครับ นะก่อนท้ายคลิปนี้ก็บอกเคล็ดลับดีๆแล้วครับว่าคนเราอย่าตระหนี่นะครับถ้าเกิดความตระหนี่แล้วมันก็เหมือนปิดกั้นตัวเองปิดกั้นโอกาสนะครับแล้วเหมือนถ้าเราสละความตระหนี่ออกมันเหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเองเปิดโชคให้ตัวเองนะครับ สำคัญ อย่าตระหนี่ นะครับบ๊ายบาย